เราจะพบว่าโลกก่อนน้ำท่วมและโลกหลังน้ำท่วมมนุษย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยน้ำไม่ได้เปลี่ยนอะไรดังนั้นน้ำไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แต่การกลับใจใหม่ที่แท้จริงต่างหากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
CGNTV.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับรายการที่เราจะมีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้ามาเฝ้าเดี่ยวแล้วก็ฟังเสียงของพระเจ้าร่วมกันนะครับวันนี้ผมอาจารย์จักรพันธ์ แก้วกล้าขออนุญาตได้พาพี่น้องได้ฟังเสียงของพระเจ้าแล้วก็ใคร่ครวญในพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะครับในพระคำปฐมกาลบทที่8ข้อ13ถึงข้อ22นะครับ
ปฐมกาลบทที่ 8 ข้อ 13 ถึง 22
เมื่อถึงวันที่1ของเดือนที่1ปีที่601น้ำก็แห้งจากแผ่นดิน โนอาห์เปิดหลังคาของเรือและมองเห็นว่าพื้นดินแห้ง เมื่อถึงวันที่27เดือนที่2แผ่นดินก็แห้งแล้ว พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่า เจ้าจงออกไปจากเรือทั้งภรรยาของเจ้า บุตรชายของเจ้าและบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วย จงพาสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าที่มีเลือดเนื้อคือนก สัตว์ใช้งาน และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดที่คลานบนดินให้ออกไปเพื่อจะได้แพร่พันธุ์ทวีขึ้นมากมายบนแผ่นดินโนอาห์ก็ออกไปพร้อมกับบุตรภรรยาและบุตรสะใภ้สัตว์ทุกชนิดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดกับนกและสัตว์ที่เคลื่อนไหวไปมาบนแผ่นดินทั้งหมดก็ออกไปจากเรือตามพันธุ์ของมัน โนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์และเลือกเอาสัตว์ใช้งานที่สะอาดและนกที่สะอาดมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไปแม้ว่ามนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็กเราจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกดังที่เราได้ทำแล้วนั้นตราบที่โลกยังมีอยู่จะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว มีเย็นกับร้อน มีฤดูร้อนกับฤดูหนาวมีวันและคืนตลอดไป
เราได้อ่านพระคัมภีร์ปฐมกาลแล้วเราพบว่าเรื่องราวของปฐมกาลช่วง 11 บทแรกเป็นช่วงที่เรียกว่าเริ่มต้นสวยงามแต่ว่าจบลงด้วยความเศร้าเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์อาดัมเอวากับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าทุกอย่างดีพระเจ้าสร้างสัตว์พระองค์ทรงเห็นว่าดีพระเจ้าสร้างมนุษย์ทรงเห็นว่าดีแต่เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนี่แหละ ที่ผ่านมา10 บทแล้วพระเจ้าได้ทำลายทุกอย่างที่พระองค์บอกว่าเห็นว่าดี พระองค์ทำลายสัตว์ที่บินได้พระองค์ทำลายสัตว์ที่เคลื่อนไหวพระองค์ทำลายมนุษย์ที่พระองค์ประทานลมปราณให้เพียงเพราะว่าจุดเริ่มต้นคือมนุษย์คู่แรกเลือกที่จะตัดสินใจทำตามใจตัวเองแม้ว่าเริ่มต้นเป็นสิ่งเล็กน้อยมากอาดัมเอวาคงไม่ได้จินตนาการถึงวันนี้ว่าเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่พันปี ลูกหลานของเขาไม่ใช่เพียงแค่ทำบาปเล็กน้อยทำตามใจตัวเองแต่ไปจนถึงขั้นพัฒนาการบาปที่รุนแรงวิปริตจนถึงขั้นยากที่จะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นได้จนพระเจ้าต้อง set zero ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจึงพบว่าเรื่องราวที่เราได้อ่านจึงเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าผู้ที่สร้างไม่ใช่พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเท่านั้นแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำลายทุกอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องราวของพระเจ้าองค์หนึ่งสร้างแล้วพระเจ้าอีกองค์หนึ่งมาทำลายแต่เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนี่แหละที่เมื่อเราไม่กลับใจใหม่พระเจ้าเข้ามาและพระองค์เอาทุกอย่างออกไปปฐมกาลบทที่ 7 ที่ผมได้แชร์ไปวันก่อนจึงเป็นเหมือนกับบทสรุปของเรื่องราวของซีซั่นแรกของความสัมพันธ์มนุษยชาติกับพระเจ้าที่เริ่มต้นดีแต่จบลงด้วยความเศร้าและในบทที่8เนี่ยก็เริ่มต้นที่พระเจ้าเนี่ยระลึกถึงโนอาห์และพระเจ้าก็ปรับภูมิศาสตร์ในเวลานั้นเพื่อให้โนอาห์และครอบครัวสามารถที่จะลงมาจากเรือได้และสิ่งแรกที่โนอาห์ได้ทำหลังจากที่ลงจากเรือที่เราได้อ่านไปก็คือโนอาห์ได้สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์ พระคัมภีร์บอกโนอาห์ได้เลือกสัตว์ที่สะอาดมาเผาถวายบูชาแต่มากกว่าสัตว์ที่สะอาดเนี่ยเพราะว่าแม้สัตว์ที่สะอาดก็ไถ่บาปได้ระดับหนึ่งและนมัสการพระเจ้าระดับหนึ่งแต่เมื่อพระเยซูผู้ทรงบริสุทธิ์ได้มาตายที่แท่นบูชานั่นต่างหากเป็นสิ่งที่มีความหมายกว่า และพระเจ้าก็ตรัสกับโนอาห์ในข้อ 21 บอกว่า พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยพระองค์พอพระทัยการนมัสการของโนอาห์และครอบครัวและพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินนี้ต่อไปแม้ว่ามนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็กพี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้สะท้อนว่าอะไร สะท้อนว่าอุดมคติของพระเจ้าไม่ได้กะว่าหลังน้ำท่วมมนุษย์จะเป็นการสร้างโลกใหม่ที่มีมนุษย์ที่ไม่ทำบาปเลยคือพระเจ้ารู้อยู่แล้วพระเจ้าพูดเลยเหมือนกับยังไม่ใช่เป็นคำพยากรณ์แต่ว่าพระเจ้าบอกเลยว่าคือไอ้เพิ่งลงมาจากเรือนี่แหละเดี๋ยวรุ่นลูกอยู่ก็ทำบาปแล้วถูกไหมฮะพระเจ้าพูดเองบอกว่าแม้มนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจตั้งแต่เด็ก อันนี้คือเพิ่งลงจากเรือเลยบอกกันล่วงหน้าเลยนั่นสะท้อนว่าน้ำท่วมโลกไม่ได้เป็นการสร้างโลกใหม่ พระเจ้ารู้ดีว่าน้ำท่วมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจมนุษย์ได้การเปลี่ยนแปลงจิตใจมันเริ่มต้นจากการกลับใจใหม่จริงๆต่างหากพี่น้องครับถ้าเปรียบเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา หลายครั้งเองเราเคยได้ยินบอกโอ้เดี๋ยวพระเจ้าก็จัดการตีสอนเขาเดี๋ยวเมื่อเขาสูญเสียทุกอย่างเขาก็จะกลับมาหาพระเจ้าจริงส่วนหนึ่ง พระเจ้าชำระไปหมดเลยเอาทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวหลายเรื่องแล้วเขาก็อาจจะสำนึกและกลับมาหาพระเจ้าแต่สักพักเมื่อมีแผ่นดินแห้งเกิดขึ้นเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น หลายคนก็กลับไปทำบาปอีกจริงไหมครับ ดังนั้นดูเหมือนการสูญเสียและการเปลี่ยนแปลงภายนอกอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงส่วนลึกข้างในจริงๆของเราเสมอไป ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นเรื่องของการกลับใจใหม่ที่แท้จริงต่างหาก ไม่ใช่เป็นการที่พระเจ้าส่งน้ำเข้ามาพัดพาทุกอย่างไป เราจึงเชื่อว่าแม้ว่าหลายคนกลับมาหาพระเจ้าในช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมาที่มีปัญหาหลายคนเริ่มอาจจะสำนึก แต่หัวใจสำคัญที่สุดของการที่คุณจะรู้จักพระเจ้าจริงๆคือการกลับใจใหม่อย่างแท้จริงต่างหาก พี่น้องครับ หลายคนอาจจะกลับมาโบสถ์หลายคนอาจจะกลับมาหาพระเจ้าไม่ได้เพราะกลับใจใหม่แต่เป็นเพราะน้ำท่วมชีวิตของคุณ เป็นเพราะว่าน้ำท่วมการงานของคุณ เป็นเพราะว่าน้ำท่วมการเงินของคุณแต่เวลานี้การสำนึกการเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไปเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การกลับใจใหม่ที่แท้จริงผ่านองค์พระเยซูคริสต์ต่างหาก ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตส่วนตัวของเราอย่างแท้จริง ให้เราถามพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าวันนี้ถ้ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะมีน้ำที่ท่วมพัดเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของเราการเงินของเราการงานของเราพระเจ้าและทำให้เราระลึกถึงพระองค์เราหวนกลับมาหาพระองค์นั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่สุดคือชีวิตในการกลับใจใหม่ ขอพระเจ้าให้เรากลับใจใหม่ในบาปของเราแม้จะไม่มีฝนตกเข้ามาแม้จะไม่มีเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมโลกในฝ่ายวิญญาณของเรา แต่ขอพระเจ้าให้เรากลับใจใหม่อย่างแท้จริงเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพรที่ได้รับได้ฟังนะครับผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ